โอเค กลับมากับเกม Mobile Legends อีกครั้งเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นน้อง cici นั่นเอง โอ้ แต่ว่าจะว่าไปนี้คลิปนี้เป็นคลิปพากย์นะครับ <laughs> หรือพูดง่ายๆก็คือไปอัดหลังไมค์มาเนาะ แล้วก็เอามาพากย์คืนเนาะ โอเค งั้นตัดไปที่gameplay กันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงกับ cici นะฮะ Let's go โอเค จังหวะนี้เนาะก็ cici เดินมาเฝ้าเลนตัวเองนั่นแหละตามภาษา อี เอ็กซ์ พี เลน โอเค เราเจอกับเป็นอืมโอ้ย เราเจอสองตัวนั่นน่ะ เราเจอเป็นนาตาเลียกับ อ่าคาโทใช่ปะ <laughs> ใช่แหละ มา เราสู้ได้นะ เราอย่าไปคิดมากบอกเลย ยังไงก็สู้ได้สบายๆนะ โอเคเฮียเล่นไปตามภาษา อี เอ็กซ์ พี เลยเนาะอุ้ย แล้วนาตาเลียวนอยู่ตรงนั้น เห็นนะคะ เธอเห็นนะคะ เออ อุ้ย คลิปนี้เนี่ยก็พูดกันตามตรงว่า อัดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่มีเวลาพากย์นะฮะ ก็ตามภาษาคนป่วยนะ <laughs> อ้าว แล้วจังหวะนี้ อ้าว จังหวะนี้ อ้าว จะกลับก็ไม่กลับแล้วนาตาเลีย อืม โอเคนะ แล้วขอโดดดักหน้าสักที อ้าว เขาไม่เดินมาวะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ขอเลียป้อมหน่อยได้ไหมคะ ขอน้อง cici เลียป้อมหน่อยนะคะทุกคน เอ่มเขาไม่ให้เลียนะ <laughs> เพราะว่านาตาจะเลียเองนะคะ เอ้ามันเป็นมุกนาตาเลียได้ไงวะ ไม่น่าได้ปะโอเคเราเคลียร์เลนสบายๆนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดเยอะมากนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจตัดนั่นแหละ ง่ายๆเลย โอเคนาตาเลีย โอ้แกะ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  แกะแกะแกะ อืม จะว่าไปนี่นาตาเลียนี่ก็ อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีผลกับมีผลกระทบในการปรับเรื่องของ roam อยู่นะ เพราะว่าเขาปรับ roam ฟ้าเนี่ย ปรับเชิงของ damage สูงมากนะฮะ คือมันก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ค่อยเหมาะกับพวกตัวแบบ roam ที่เหมาะกับ damage แล้วอ่ะเอาแล้วจังหวะนี้ขอบวกก่อนแล้วค่อยอธิบายแล้วกัน ขอบวกก่อนอ้าวแล้วจังหวะนี้คากุระเก็บ first blood ไปได้เนาะแล้วจังหวะนี้เราเสียลิงไปแทน โอเค มาเรากลับมานะ อืม กลับมาเคลียร์ข้างบนน่าจะสบายๆเลยเอาแล้วจังหวะนี้เอสเตตเอสเตตโดนจับเข้าห้องเชือดนะฮะ แล้วเอสเตตแล้วจังหวะนี้เอสเตตจะไหวไหมเอสเตตเหมือนจะฮิวสู้นะโอ้โหฮิวเต็มหลอดเลยคุณ <laughs> คือถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยโอ้โหเอสเตตฮิวเต็มหลอดเลยนะโหดเวอร์นะแล้วจังหวะนี้จะไปไหนขยินก็ <laughs> เรียบร้อยนะ เมื่อกี้นี้เอฟเฟกต์แบบไม่ต้องตัดต่อนะ เสียงตัวเองไปเลยจบๆ แล้วจังหวะนี้เราได้เต่าไปเนาะแล้วนาตาเลียมาล้วงตัวของเอสเตตแล้วเอสเตตก็ได้สู่คิดในวันที่ดื้อเนาะ ตอนนี้ผมเหมือนจะไล่นะ ไล่ไล่ไปไล่ไล่ไล่อืมเขาไม่ fight ต่อว่ะพวกคุณโอ้กลับไปเคลียร์เลยดีกว่า โอ้หน่อย โอ้กลับมาอีกครั้งเอ้ย ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเกมเราจะค่อนข้างได้เปรียบนะหรือเปล่า <laughs> อ้าวแล้วเจอเป็นคิมมี่แฮะคิมมี่นี่โยกเลนเหรอ <laughs> เอาแล้วมีการ cici เราหยอกหยอกแกล้งๆด้วยอืมงั้นขอเลียไข่หนึ่งครั้งอื้อทำไมต้องเลียไข่แรกกับอันนี้ด้วยวะ ยิง missile ใส่เราเลยโอ้เราหน้าสวยขนาดนี้ยังกล้ายิง missile ใส่เราได้ไงเอาแล้วจังหวะนี้ขอเลียเม็ดหน่อยเลียเลียเลียโอ้โห เขาบิงไปก่อนเอ้ยไม่ใช่บิงสิเขาตีเอาแล้วขอเลียเลียเลียอ่า อืมจะอยู่ตรงนั้นจริงเหรออ่ะขอเลีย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  <laughs> เกลียดตัวเองวะแม่ง เกลียดว่ะ อ้าวแล้วเอาแล้วเจอคิมมี่อีกแล้วอ้าวพี่ขอเลียเหมือนเดิมได้ไหมน้องเลียนะคะอุ้ยนาตาเลียมอนเหมือนจะมาสมทบนะเอาแล้วจังหวะนี้โอ้ยเลือดเลือดน้อยเอ๊ะขอให้รอดหน่อยค่ะจังหวะนี้แล้วก็ <laughs> ยินเอ้ยเอาเอาแต่ว่าตีแรงอยู่นะแต่ว่า <laughs> เมื่อกี้นี่โคตร
Mommy, mommy, a girl behind you. What are you?
เอาแล้วนาตาเลียแม่งสู้เซอร์ไพรส์โอ้เกือบเกือบโอ้ยแล้วเรียกอะไรอีกโอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย โอ้เกือบแล้ว <laughs> เอานาตาเลียมาไงฮะฟูเมื่อกี้นี้ทำซะตกใจเลยนะเมื่อกี้นี้อ้าวแล้วจะไปไหนคากุระมาซ้ำขนาดนี้โอ้โหคากุระมันมารับ damage ให้ไม่เป็นไรนะโอ้แล้วยิงมาซ้ำอีกจะไปไหนคะเมื่อกี้นี้ทำเอาตกใจเลยโอเคเขาถอยไปละแต่มาเลียเม็ดต่อดีกว่านี่นี่นี่ เมื่อกี้นี้นะ เสียดายนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้แล้วก็เกือบโอ้โหจังหวะนี้คากุระสวยมากแม่งกำลังจะพูดดิ <laughs> เอ้าแล้วพี่ stun หนูคาบ้านเนี่ยเอสเตทเขาเป็นบ่อฮิวเคลื่อนที่ให้หนูนะพี่ไม่กลัวหรอคะอ้าวพี่หนีไปแล้วหรอโอ้หนูแค่ล้อเล่นเองจะไปไหนคะจะไปไหน โอเคเขาน่าจะไปแหละโอเคเคลียร์ wave ก่อนนะฮะ
One hour later.
โอเคกลับมาแล้วเออตอนนี้เหมือนจะ fight กันต่อหรือเปล่าวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาล่ะอุ้ยเขาโดดมาเอาโดดว่าวแบบนี้หนูก็ขอเลียไข่พี่หน่อยนะคะไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หรือไม่ใช่ละ เอาโดน slow จากหมอกนาตาเลียนะแล้วจังหวะนี้หยินจับนาตาเลียเข้าห้องวีแล้วเราก็น่าจะโดนหยินจับเข้าห้องวีเหมือนกันนะฮะ เอ๊จะไปไหนคะพี่ขอเลียไข่นะคะเลีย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 เอากระแทกหน้าอีกหนึ่งทีนะคะขอเอายูยุกระแทกหน้าไปนะคะอ้าวแล้วไปไหนต่อคะพี่คาโตไปไหนคะขอเลียข้างนอกบ้านนะคะเลียข้างนอกบ้านค่ะขอบคุณค่ะ นั่นไงจบแล้วอาราคิน มาเราเม็ดเยอะกันแล้วนะ โอ้ย คิมมี่ยิงกระแทกหน้าใส่ขนาดนี้ เจ็บหน่อยเถอะ อ้าว อ้าว ไม่มีคนเข้า เอ้ย เข้าโดดหลบก่อนนะกัน อ้าว ป้อมเหลือตึงหนึ่ง โอ้ จะทำยังไงเนี่ย โอ้ย กระแทกหน้าซะด้วย ขอบคุณค่ะ เอ้ย นาตาเลียมันจะมาซอกนั้นนะ ขอไม่เข้าลึกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนาตาเลียมาซ้ำเนาะ โอเค ป้อมนี้เหมือนเอสเตทเขาจะพยายามตีมากนะ โอเค ลิงเข้าปลุกไปแล้ว แล้วจังหวะนี้โลลิต้าเหมือนจะเปิด ulti สวยมาก แต่ว่าไม่ stun โดนสักตัวแล้ว จังหวะนี้เรากด ulti ไปนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ulti เรามัวซัวมาก เพราะว่าเราตีนาตาเลียแล้วมันไม่โดนนะฮะ เอาแล้วโลลิต้าเข้ามาบวกขนาดนี้ <laughs> ไม่หายก็ก็ไม่รู้แล้วนะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย โอเคนะ เราเรามั่นมากนะฮะ แล้วยินจับเข้าห้องวีอีกแล้วนะ แต่ stun ไม่โดนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราสบายๆนะฮะ เอาแล้วใครจะข่มขืนเราหรือเราจะข่มขืนเขากันแน่ โอ้โห เหมือนแต่ว่าเราจะข่มขืนเขานะฮะ เออ <laughs> YouTube ไม่น่าแบนหรอกมั้ง <laughs> น่าจะแบนแหละ เออ ช่างเถอะ ถ้าแบนก็ค่อย ค่อยลบคลิปเอา <laughs> แรงว่า โอ้ย แล้วจังหวะนี้โดนป๊อปมี่ เอ๊ะ เรียบร้อย กลับมาแล้วเนาะ cici ก็เหมือนมาอีกครั้งนะ ฮู้ ข้างในนั้นน่าสนใจซะเหลือเกิน เอายิน <laughs> ยินเราทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ อ้าว แบบนี้สร้างประเด็นกับน้องแล้วใช่ไหมคิมเม่ อ้าวโคโดดมาสวยมาก แล้วจังหวะนี้คากุระสวยอีกละ <laughs> สรุปก็คือมาหาจังหวะ เออเรามาเล่น cici หรือเรามาถ่ายช็อตเด็ดคากุระกันแน่นะ ฉันไม่เข้าใจเหลือเกิน โดดเข้าไปดีไหมวะ ไม่น่าโดดนะมั้ง โดดเข้าไปก็น่าจะตุยแหละ ดูทรง เอ๊ะ จังหวะนี้หนูขอเลียไข่ใครได้ไหมคะ โอ้ ขอเลียเม็ดก็ได้ เลียหน่อยนะคะ ขอเอาโยโย่เลียไข่นะคะ เอาขอ เอ้ย เซอร์ไพรส์มาก เอา เอาเอเซเราตาย แต่ว่าเหมือนว่าเราจะไม่ค่อยกลัวห้องวีนะ คุณดูสิ <laughs> เหมือนจะไม่กลัวห้องวี โอ้ เขาเซอร์ไพรส์เราอีกแล้ว เอ๊ะ รอดไหม รอดไหม เอสเตทก็ไม่ได้มีให้รับเลย อ๋อ ไม่เป็นไรนะ ยินกับยิน <laughs> ลิงกับยินเข้ามารับนะฮะ เมื่อกี้นี้สับสนชื่อมาก เออ แต่เข้ามารับนะฮะ เออ ลดเกิน ขอดูดเลือดหน่อยค่ะป้า เอ้ย ขอดูดเลือดหน่อยค่ะ คลิปป่าสิ โอ้ย พูดก็ไม่จบประโยคกูก็ เออ ขอ โอเค เราจะให้ buff คนอื่นนะ เราไม่ได้ใช้ buff หรอกนะ โอเค จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะว่างนะ เออ จะเข้าดีไหมเนาะ ไม่เข้าหรอก หลอกเฉยๆ เพราะว่าผมเล่นมาก่อนยังไงล่ะ <laughs> เอาแล้วมาเจอหยินตรงนี้ ขอเลีย ขอเลียขาหน่อยค่ะ หยิน ขอเลียขาหน่อยค่ะ เอ๊ะ ขอ ไม่ เขาไม่ให้เลียแฮะ โอเค เราไปเลียขา เลียแข้งนาตาเลียก็ได้ จะไปไหนคะ นาตาเลีย นาตาลีเกียวโบว่า จะไปไหนคะ เอา เหมือนจะเข้าจะหายไปเลยนะ เมื่อกี้นี่เหมือนลงไปเสียเที่ยวเลย เอาแล้วนาตาเลีย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะน้อง โอ้โห ไม่ตายซะด้วย ขอเลียข้างเลียขาหน่อยค่ะ เลียแข้งเลีย โอ้โห เจ็บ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  เอสเตทหิวขี้หน่อย เอสเตท เอสเตทคนนี้เล่นดีนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหม ผมจะบอกความลับให้ฟังนะฮะ ผมกดมากับเพื่อนนั่นเอง <laughs> นี่มันคือเอสเตท เอสเตทเพื่อนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> กันนิดนึงนะ เอาแล้วรวบสวยมากคิมมี่ แต่ไม่มี damage งั้นขอเลียแข้งเลียขาหน่อยค่ะคุณพี่ เลียหมดนะฮะ จังหวะนี้เลียคอเลียขาเลียแข้งเลียทุกส่วนของอวัยวะ ขอเลียนะคะพี่เลียแรง อ้าว อุตส่าห์เลีย <laughs> อุตส่าห์เปิด ulti หยินจับเข้าห้องวีซะงั้น โอ้ยฉันเหนื่อย <laughs> โอ้ย แล้วจังหวะนี้โลลิต้าเกือบสวยแล้วนั่น โอ้ช่างมันเถอะนะฮะ มา ขอเลียแข้งเลียขานะคะ ขอเลียแข้งเลียขานะคะ เอามาเป็นบทเพลงใช่ไหมเออเลียน่าจะอุ้ยโดน cici แล้วเรามีฉะลางไงเราก็เลยแลดนะ อู้แล้วลิงโดนจับเข้าห้องวีสรุปคือลิงไปข่มขืนเขานอนและจังหวะนี้ขอเลียแข้งเลียขาก่อนจบเกมนะฮะโอเคจังหวะนี้จบเกมไปแล้วนะฮะคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะเพราะว่าผมตัดไปหลายช็อตเลยนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสั้นด้วยแหละนะโอเคเป็นยังไงบ้างฮะทุกคนชอบไหมกับการพากย์ทับหรือการเล่นสดนะฮะก็จริงๆผมชอบเล่นสดมากกว่านะเพราะขี้เกียจตัดนะ <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะฝากกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแล้วเจอกันนะฮะ